ต้องรอฟังสัญญาณจากพระเดชพระคุณท่าน ท่านจะให้สัญญาณโยมเข้าไปได้ตอนไหน
สวดถอนแล้วก็จะบอกเขามา เขาไปนั่งในโบสถ์แล้วครับนิมนต์ในโบสถ์เลย พระคุณเจ้านิมนต์ในโบสถ์แล้วก็นั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวหลวงพ่อจะพาสวดมนต์ก่อน ในโบสถ์ได้จัดไว้บ่จัดสถานที่ไว้บ่
เดี๋ยวพ่อเอาสร้างมา
นิมนต์นะครับทุกรูปครับนิมนต์ครับ
เดี๋ยวการทำไปกันด้วย เราเกิดพระได้ย่อมเด้อ
ถ้าไม่เข้าอุโบสถก็ออกไปข้างนอกเลยนะครับ ไม่ได้ครับออกไปข้างนอกได้เลย ทุกรูปเลยครับ
เข้ามาในโบสถ์ก่อนครับเข้ามานั่งในโบสถ์ให้เต็มก่อนนะแล้วก็นั่งตามระเบียง นั่งตาม ข้างหน้านี้นั่งเลยครับนั่งเลยนั่งแน่นๆครับเดี๋ยวนี้ก็นั่งได้ครับไม่มีเสื่อก็ นั่งได้ นั่งหรือยืนก็ได้เอามายืนมาทางหน้าโบสถ์ก่อน
ออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอกพระที่ทำสังฆกรรมแล้ว ห้ามห้ามห้ามเข้ามา ออกข้างนอกออกไปกำแพงเด้อออกไปกำแพง
โบสถ์สามหน้าต่าง มีธูปเทียนเตรียมไฟให้หลวงพ่อหน่อย เตรียมไฟหลวงพ่อจุดธูปเทียนก่อน มี